อันนี้เป็นคือเราต้องเตรียมสิ่งที่เราจะมารักษาคนไข้ อันนี้เราได้ใส่เหล็กเพื่อ ยึดกระดูกที่หัก อันนี้ก็เหมือนอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะเราจะดามไว้จนกระทั่งกระดูกติด ขณะนี้กระดูกติดเพราะว่ามีโลหะเนี่ยดามอยู่หลังจากที่กระดูกติดแล้ว โลหะก็จะหมดหน้าที่แต่เราก็ไม่ได้ไปรื้อออกทุกรายนะฮะรายที่จำเป็นอาจจะต้องรื้อออก ต่อไปครับ อันนี้เป็นคนไข้คนหนึ่งซึ่งดู เผินแล้วรู้สึกก็จะเป็นไม่มากเป็นเหมือนกับมีรอยร้าว แต่ลองดูอีกท่าหนึ่งฮะ อันนี้มีเป็นขั้นบันไดขึ้นมาเลย ขั้นบันไดเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรให้เขาเลยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามันแตกเข้าข้อนะแตกเข้าข้อเนี่ยถ้าเราไม่รักษาเนี่ย เขาจะต้องมีปัญหาการงอศอกเหยียดศอกเพราะว่าไอ้ครึ่งวงกลมเนี่ย ที่มันโหนกโหนกขึ้นมากับไอ้ว้าวๆลงมามันต้องสวมกันพอดีแต่ณขณะนี้มันมีขั้นอยู่ ต่อไปครับ อันนี้เราก็ไปทำ CT เราจะเห็นทุกอย่างชัดขึ้นคือชิ้นที่แตกเนี่ยมันเลื่อนไป นี่ดูด้านหน้าถ้าดูด้านหลังจะเหมือนกับว่ารอยเนี่ยเป็นนิดเดียวถ้าหากว่าเราไม่ดูให้ดีเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นนิดเดียวใส่เฝือกก็หายทีนี้ใส่เฝือกไปพอหายเจ็บเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องงอเหยียดศอกถ้าเป็นแบบนี้นะอันนี้เราก็รักษาต่อไปครับ การรักษาเราก็ต้องเตรียมสกรูแบบที่ฝังหัวได้นะฮะเพราะถ้ามันโผล่อยู่อะเวลางอเหยียดศอกมันจะครูดไปครูดมา อันนี้ก็เป็นสกรูฝังหัวจะใส่กี่ตัวก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่าเราใส่จนมันแน่นแล้วคนไข้เอ็กซ์ไซส์ได้อย่างคนนี้ก็ ใส่ไป4ตัว ต่อไปครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคนไข้อีกคนหนึ่งคนไข้คนนี้ขยันมากนะครับ คือเขาใส่เหล็กมาจาก โรงพยาบาลอื่นแล้วเขา หมอคงจะบอกว่าต้องเอ็กซ์ไซส์ไม่งั้นเดี๋ยวศอกจะติดเขาก็เอ็กซ์ไซส์ใหญ่นะเอ็กซ์ไซส์ไปไปมามากระดูกยังไม่ทันติด เหล็กที่ประกอบไว้นี่ก็หักไปนะ ดูรูปนี้จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ ต่อไปครับ ต่อไปครับ กลับไปที่รูปแรกมันกระโดด รูปต่อไปครับ อันนี้เราก็เอาเหล็กเก่าออกเราใส่เหล็กอันใหม่เข้าไป คนไข้ก็กลับไปก็ สบายใจเอ็กซ์ไซส์ต่อไป เอ็กซ์ไซส์ต่อไปมันจะหักตรงนี้นะฮะรูปต่อไปเลยครับ อันนี้เหล็กที่เราใส่ไว้เขาก็หักอีกนะ หักครั้งแรกผ่าตัดครั้งแรก แล้วหักครั้งที่สองนี่หักครั้งที่สามอันนี้มันหักอีกละ แต่รอบนี้เหล็กไม่หัก เหล็กไม่หักไปหักถัดไปจากที่เหล็ก แล้วก็คนไข้ก็มีความตั้งใจจะหายนะฮะก็เอ็กซ์ไซส์ใหญ่ ก็เราก็ผ่าเขาอีกทีนึงต่อไปครับ ก็เหล็กใส่เข้าไปอีก ก็ ยังไงก็ตามรักษากันจนหายนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าผมแบ่งเวลาพอดีเปล่าเพราะมันมีหลายเรื่องผมว่าต่อไปเลยฮะเอาเรื่องหมอนกระดูกเลยนะ